เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา เพจ Facebook ชื่อเพชรมายา ได้นำเสนอเรื่องราวสุดน่าสนใจ พาดหัวเอาไว้ว่า นี่คือภาพที่ถูกอ้างว่าเป็นภาพเซลฟี่กับ UFO ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในโพสต์นี้นอกจากจะมีบทความแล้วยังมีภาพถ่ายจำนวน 7 ภาพ เป็นภาพที่เรียกว่าน่าสนใจสุดๆด้วย ใจความของโพสต์โดยย่อบอกว่าเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช 2011 หรือประมาณ 14 ปีที่ผ่านมา เอ็ดดี้ เมเรเลส นักวิจัยชาวบราซิลกลุ่ม UFOs Bahia ได้ถ่ายภาพไว้ชุดหนึ่ง เขาเชื่อว่ามันเป็นอากาศยานจากนอกพิภพ ถ่ายได้ที่ภูมิภาคชาปาดาเดียมันดินารัฐบาเยีย ประเทศบราซิล โพสต์อ้างถ้อยคำของเอ็ดดี้ในขณะที่เขากำลังไปดูภูเขาเชราเดอิกาตู เขาเห็นมันบินผ่านไปบนท้องฟ้า เขาจึงลงจากรถและถ่ายรูปพวกมัน เขาบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อ ตื่นเต้นจนไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร เพราะถ่ายได้ชัดสุดๆ 40 นาทีต่อมา ขณะที่รถของเขากำลังวิ่งอยู่บนถนน จู่ๆรถของเขามันก็ดับ เขาพยายามเบรกและสตาร์ทรถอีกครั้ง แต่มันก็ทำไม่ได้เลย แล้วเขาก็ได้เห็นแสงไฟสาดส่องลงมาที่กระโปรงรถ พอเงยหน้าขึ้นไป เขาก็ได้เห็นมัน UFO อยู่เหนือรถของเขา จนเมื่อหยุดรถ ตรงนี้หมายความว่าตลอดเวลาที่รถเริ่มดับ รถของเขายังคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดครับ เอ็ดดี้ลงจากรถแล้วก็ถ่ายเซลฟี่กับมัน จนวันรุ่งขึ้น เขาก็ติดต่อให้รถลากมาลากรถ เพราะรถของเขามีปัญหากับระบบไฟฟ้าที่หยุดทำงานไปแล้วทั้งหมด เพชรมายาบอกว่าสิ่งที่เอดี้อ้างนี้ไม่ได้เป็นที่สนใจในโลกออนไลน์มากนัก ภาพถ่ายทั้งหมดไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่มันมีเรื่องราวเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความลึกลับและโศกนาฏกรรม ที่ทำให้กลุ่ม UFO Bahia ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ โดยกลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มที่สนใจเรื่อง UFO ในรัฐบาเยีย มีค่ายวิจัยลับอยู่ใกล้ฐานทัพสิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่พวกเขาเก็บทุกอย่างเป็นความลับตลอดมา โดยก่อนปี 2013 กลุ่มนี้ได้ประกาศยุบตัวลง หายตัวไปจากวงการ ทำให้ผู้ติดตามเป็นห่วงกันมาก มีคำบอกเล่าจากกลุ่ม สมาชิกบางส่วนถูกตามล่าโดยกองทัพ บางส่วนถูกลักพาตัว ครอบครัวสมาชิกหลายคนได้รับผลกระทบ จึงต้องเลิกกิจกรรมเพื่อไม่ให้มันมีเรื่องอีก ก็ประมาณนี้แหละครับ ผู้บรรยายสรุปเอาไม่ได้อ่านแบบละเอียด แต่จับใจความจากข้างต้นมาก็พอจะเข้าใจนะครับ ว่าเราจะมาสืบสวนเรื่องนี้กันแบบเต็มๆ อันดับแรกเราไปดูสถานที่เกิดเหตุกันก่อนครับ ชาปดาเดียมันตินาที่ถูกระบุว่าเป็นจุดเกิดเหตุนั้น แท้ที่จริงมันคืออุทยานแห่งชาติครับ อยู่ในรัฐบาเฮียของประเทศบราซิลจริงๆ มันก่อตั้งในช่วงเดือนกันยายนปี 1985 เป็นที่ราบสูงป่าแอตแลนติกที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 3,000 ฟุต ภารกิจหลักของที่นี่คือการรักษาระบบนิเวศและสัตว์ป่าหายากที่ใกล้สูญพันธุ์หมายความว่าที่นี่มันต้องมีอะไรมากกว่าเรื่องของจุดเห็น UFO นะครับผู้บรรยายทราบมาว่านอกจากเรื่อง UFO แล้วยังมีตำนานเกี่ยวกับทาสหนุ่มและลูกสาวเจ้าของที่ดินเมื่อพวกเขาถูกจับได้ชายหนุ่มถูกไล่ล่าจนหนีไปบนยอดเขาแล้วเขาก็กระโดดหน้าผาลงมาด้วยการกางร่มชายหนุ่มหนีรอดแต่ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย นอกจากนี้ยังมีตำนานของนักขุดเพชรเขาตายในเหมืองอย่างน่าเวทนาหลังจากวันที่เขาตายมีคนได้ยินเสียงของเขาร้องโหยหวนออกมาจากเหมืองนั้นชาวบ้านจึงเชื่อว่าวิญญาณของเขาน่าจะเฝ้าอยู่ที่ปากถ้ำนั่นแหละและยังมีตำนานที่บอกว่าภายในถ้ำแห่งหนึ่งของป่าชาปดามันเป็นประตูมิติเวลาด้วย ตอนนี้ก็มีเรื่อง UFO นี่แหละครับที่มีเรื่องล่ำลือกันว่าถูกพบเห็นได้บ่อยมาก กลับมาที่เรื่องของเราผู้บรรยายพบคำบอกเล่าฉบับเต็มที่เอ็ดดี้เมเรเลสได้โพสต์ไว้ที่กลุ่มด้วยนะครับรายละเอียดก็ตามที่เพจเพชรมายาเขาคัดลอกมานั่นแหละครับเอ็ดดี้เจอ UFO บินผ่านหน้าผาเขาถ่ายภาพมันเอาไว้พอขับรถไปได้40 นาทีรถของเขาก็ถูก UFO ทำให้เกิดปัญหารถดับและเบรกไม่ได้จนเมื่อรถหยุดก็ออกไปเจอ UFO จึงได้ตัดสินใจถ่ายเซลฟี่ไปกับมันพอรุ่งเช้าก็เรียกรถแทรกเตอร์มาลากรถกลับไปเพราะระบบไฟฟ้าของรถตัวเองนั้นขัดข้องในส่วนของการประกาศเลิกกิจกรรมของกลุ่ม UFO บาเยียตรงนี้เพชรมายาไม่ได้ให้รายละเอียดเอาไว้นะครับผู้บรรยายไปค้นฉบับเต็มมาให้แล้วนะครับมันถูกโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2014 โดยผู้ก่อตั้งกลุ่มชื่อเอลิโอ เอ็นคามาโกมาอ่านกันสักนิดนะครับถึงสมาชิกและมิตรสหายทุกคนของ UFO ณ ชาปดาส่วน UFO แห่งชาปดาเดียมานตินาผมขอใช้บันทึกนี้เพื่อแจ้งข่าวสำคัญข่าวหนึ่งก่อนสิ้นปี 2013 ผมได้พูดคุยกับทีมงานของ UFO Bahia พวกเขามาหาผมเพื่อถามว่าสามารถแนะนำกลุ่มของพวกเราให้กับคนที่ติดต่อพวกเขาได้หรือไม่ พวกเขายืนยันว่าจะยุติการศึกษาเรื่อง UFO ภายในสิ้นเดือนมกราคมแต่เนื่องจากดูเหมือนว่าพวกเขาได้หายตัวไปแล้วและผู้ติดตามบางคนก็เป็นกังวลผมจึงตัดสินใจและเห็นสมควรที่จะเขียนบันทึกนี้ขึ้นมาในความเป็นจริงพวกเขากำลังจะทิ้งวงการ UFO เพื่อไปใช้ชีวิตของตนเองให้ห่างไกลจากคำขู่และอุบายสมาชิก2คนถูกทหารสังหารไปแล้วและอีก3คนถูกลักพาตัวไปพวกเขายืนยันกับผมว่าครอบครัวของพวกเขากำลังทุกข์ทรมานอย่างมากและไม่ต้องการทำให้ครอบครัวอื่นต้องมาทนทุกข์อีกพวกเขาทิ้งท้ายด้วยการให้ข้อมูลสำคัญบางอย่างแต่ไม่ได้เปิดเผยตำแหน่งที่แน่ชัดของค่ายพักแรมที่พวกเขาใช้ทำวิจัยภาคสนามและเฝ้าติดตามมนุษย์ต่างดาวมานานหลายปีพวกเขายังเคยโพสต์ภาพถ่ายที่ชายคนหนึ่งในเครื่องแบบสีดำพร้อมอาวุธครบมือถือปืนไรเฟิล 4762 ปรากฏตัวอยู่ข้างค่ายพักของพวกเขาด้วยผมยังได้ทราบจากแหล่งข่าวอื่นว่ามี UFO ลงจอดที่ชาปดาในช่วงสิ้นปีนี้และมีกลุ่มนัก UFO อยู่ด้วยต่อมาทหารได้มาถึงและปิดล้อมพื้นที่ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นทีมงานของ UFO Bahia เศร้าใจที่รู้ว่า UFO Bahia จะมาถึงจุดจบแล้ว แต่ก็ดีใจที่รู้ว่าพวกเขาไว้วางใจมอบภารกิจที่สำคัญนี้ให้กับ UFO ณ ชาปาดา เอาล่ะทุกคน เรื่องทั้งหมดนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของผม แต่ผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้พร้อมรายละเอียดมากกว่าในเร็วๆนี้ ตอนนี้ขอทิ้งท้ายด้วยภาพถ่าย UFO อันน่าทึ่งที่ถ่ายได้ในภูมิภาคชาปาดาเดียมันตินา นอกจากนี้ผู้บรรยายยังพบคำให้การที่เอ็ดดี้ เมเรเลสระบุว่าตัวของเขานั้นเคยถูกทหารบุกค้นบ้านหนักที่สุดคือถูกสอบสวนด้วยความรุนแรงได้รับบาดเจ็บสาหัสซี่โครงซ้ายหัก4ซี่หัวเข่าซ้ายแตกปอดข้างซ้ายทะลุมีเลือดออกในนั้นและบอกว่าถ้าไม่เชื่อให้ไปตรวจประวัติการรักษาของเขาได้ที่โรงพยาบาลภูมิภาคชาปดาเขารักษาตัวที่นี่อยู่ถึง12วัน น่าสนใจมากนะครับประเทศบราซิลเขามีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นที่เพจของกลุ่ม UFO Bahia ผู้บรรยายก็ไปตรวจสอบมาแล้วครับปรากฏว่าพวกเขายังคงดำเนินกิจกรรมกันอยู่อ้าวไม่ได้เลิกนี่นะแสดงว่าหลังจากผ่านมา 11 ปีพวกเขาเกิดเปลี่ยนใจกลับมาวิจัย UFO กันต่อหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูฝั่งที่สงสัยกันบ้างนะครับตรงนี้เพชรมายาเขาไม่ได้บอกเอาไว้แต่มิติที่6ได้ไปตามดูจากแหล่งข่าวที่สนใจเรื่องนี้และได้ไปสัมภาษณ์หลายๆฝ่ายทั้งฝั่งที่เชื่อและไม่เชื่อด้วยครับ Daily Mail ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญชื่อมิกเวสครับเขาวิเคราะห์ภาพถ่ายของเอ็ดดี้เมเรเลสทั้งหมดแล้วบอกกับ Daily Mail ว่าสำหรับเขามันดูเหมือน Photoshop แต่ก็อาจจะเป็นเทคนิคพิเศษที่สร้างขึ้นมาให้มันดูเหมือนอยู่ตรงนั้นจริงๆดูเหมือนว่ามิกเวสเขาจะไม่เชื่อเลยนะครับเนี่ยเขายังบอกอีกว่าเขาต้องการหลักฐานยืนยันว่าภาพถ่ายนี้มันไม่ใช่ของปลอมก่อนที่จะอธิบายมันต่อไป ซึ่งมิกเวสเขาก็บอกฉันนะครับว่าถ้ามั่นใจว่ามันเป็นภาพถ่ายของจริงให้เอาหลักฐานมายืนยันด้วยสิว่ามันเป็นของจริงแบบไหนอย่างไร นอกจากมิกเวสยังมีบางฝ่ายเสนอว่ามันอาจเป็นแค่ Sky Lanterns หรือโคมไฟลอยฟ้ามันก็เป็นบอลลูนที่ออกแบบมาพิเศษที่สามารถสะท้อนแสงจนเหมือนกับเป็นโลหะได้ทฤษฎีแบบนี้ตัดไปดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูลงทุนมากเกินไปในส่วนของผู้ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กมีบางคนตั้งข้อสังเกตคำให้การของเมเรเลสมันมีความขัดแย้งกันเองในบางจุดเช่นเรื่องของสถานที่เพราะเอ็ดดี้เมเรเลสเขาเคยบอกเอาไว้ในหลายโพสต์ว่าตอนนั้นเขากำลังเดินทางไปเซราเดอิกาตูแล้วจู่ๆก็บอกว่ากำลังจะเดินทางไปน้ำตกชื่อลาคาสคาดาเดลาฟูริฟิเคชันสองที่เนี้ยมันอยู่ในชาปาดาเหมือนกันครับแต่ไม่ได้อยู่ในละแวกเดียวกันสักหน่อยโดยภาพถ่ายที่เขาอ้างว่าถ่ายได้ในช่วงรถดับระหว่างเดินทางไปน้ำตกคาสคาดามันมีหลายคนทักว่าตกลงจะไปที่ไหนกันแน่เพราะสถานที่ทั้งสองแห่งนั้นมันอยู่คนละทิศคนละทางห่างกันประมาณ3ชั่วโมงเลยครับซึ่งผู้บรรยายก็ไปเช็คระยะทางในแผนที่แล้วนะครับก็ตามนั้นแหละครับมันเป็นคนละที่แล้วก็ห่างกัน3ชั่วโมงจริงๆผู้ใช้งาน Reddit คนหนึ่งใช้ชื่อว่า Split 2 เขาสงสัยว่าถ้าหากถูกทหารคุกคามอย่างหนักจริงๆทำไมถึงยังคงโพสต์รูปภาพต่อไปได้ล่ะแถมยังโพสต์ทีละภาพทุก 2-3 เดือนโพสต์ยาวนานตั้งแต่ปี 2012 ถึงปี 2014 และเอ็ดดี้ก็ไม่เคยตอบคำถามใดกับผู้สงสัยเลยสักครั้งด้วยนะครับ ภาพถ่ายที่เขาลงมีแต่ภาพถ่ายเลยครับ ไม่มีแคปชั่น ฝั่งที่เชื่อก็มีนะครับ อยู่ใน Reddit เช่นกัน สมาชิกชื่อ SEO เขาบอกว่าเขาเคยเห็นอะไรแบบนี้เลย กลมๆหมุนได้ เรืองแสงสีแดง จุดศูนย์กลางสีส้ม บินแบบซิกแซกรวดเร็ว แล้วก็บินหายไป หลังจากดูความเห็นทั้งหมดแล้ว ต้องบอกว่าน่าสงสัยจริงๆนะครับ ผู้บรรยายจึงลองเอาชื่อของเอ็ดดี้ เมเรเลสไปค้นหาใน Google เพิ่มเติม ว่านอกจากเรื่องของข่าวนี้แล้ว ชื่อของเขามันเคยมีนำเสนออยู่ในเว็บไซต์แนวอื่นบ้างหรือไม่ แล้วก็พบจริงๆครับ ที่เว็บไซต์โคโบที่นี่เป็นเว็บไซต์ขายหนังสือ หน้าเพจที่ระบุชื่อของเอ็ดดี้ เมเรเลสมันคือชื่อหนังสือที่ชื่อว่า Field Worker Pesquisadores de Campo วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2559 หรือประมาณ 9 ปีที่แล้ว ซึ่งถ้านับช่วงเวลาสำหรับกลุ่มของเขา หนังสือเล่มนี้จะวางจำหน่ายหลังจากประกาศปิดกลุ่ม UFO Bahia ไปประมาณ 2 ปีเลยครับ ไหนเขาว่าโดนคุกคาม ถูกสอบสวน ถูกทำร้ายจนซี่โครงทิ่มทะลุปอด ถ้าโดนคุกคามขนาดนั้นจริงๆ ทำไมถึงยังกล้าทำหนังสือขายล่ะ นี่มันแปลกๆแล้วนะครับ ในหน้าเว็บขายหนังสือเล่มนั้น ระบุแคปชั่นส่งเสริมการขายเอาไว้ด้วยนะครับ เขาเขียนว่าผลงานชิ้นนี้ได้เล่าเรื่องของบุคคลที่ฝันร้ายเกี่ยวกับอาการผีอำซึ่งในฝันนั้นมนุษย์ต่างดาวได้ทำการผ่าตัดร่างกายของเขา การค้นหาคำอธิบายสำหรับฝันร้ายเหล่านี้นำพาให้เขากลายเป็นนักวิจัยภาคสนามด้าน UFO วิทยา และได้พบเจอกับประสบการณ์ที่เหนือจินตนาการ ความจริงเกี่ยวกับ UFO ที่ถูกเปิดเผย และผสมปนเปไปกับเรื่องแต่งกับเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสถานที่ห่างไกล ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดี จากการเล่าการพบเห็นและการติดต่อกับ UFO ที่แฮชแท็กของเว็บไซต์ได้ระบุหมวดหมู่ของหนังสือเล่มนี้เอาไว้ด้วยนะครับ มันอยู่ในหมวดเหล่านี้ครับ Kids สำหรับเด็ก Young Adult YA วรรณกรรมเยาวชน Fiction เรื่องแต่ง Myth and Legends ตำนานและเรื่องเล่าปรัมปรา นอกจากนี้ผู้บรรยายยังพบว่าเมื่อประมาณปีที่แล้ว หรือปี 2024 คุณเอ็ดดี้ เมเรเลสได้แชร์โพสต์ในโปรไฟล์ส่วนตัวของเขาโพสต์หนึ่ง มันเป็นโพสต์จากกลุ่มชื่อ OVNI Video Group หรือ UFO Video Group ที่เขาไปแชร์ภาพถ่ายทั้งหมดไว้ที่กลุ่มนั้น ตั้งแต่ช่วงปี 2016 หรือปี 2559 ปีเดียวกันกับที่เขาวางขายหนังสือนั่นแหละครับ มีคนแชร์ 2 คน ถูกใจ 8 คน ที่ความเห็นมีคนพิมพ์เอาไว้เพียงคนเดียว ซึ่งก็คือคุณเอ็ดดี้ เมเรเลสนั่นแหละครับ เขาแชร์ลิงก์ขายหนังสือเล่มนี้ด้วย แต่ตัวเว็บขายหนังสือนั้นมันถูกปิดตัวไปแล้วครับ และที่หน้าปกของหนังสือ Field Worker เล่มนี้ ดูดีๆสิครับ นี่มันคือภาพ UFO ของเอ็ดดี้เขาเอาภาพนี้มาทำปกเลยนะครับ เราก็คงต้องสรุปแบบปิดคดีนี้ให้ชัดเจนนะครับ ข้อมูลทุกอย่างมันกระจ่างชัด สิ่งที่กลุ่ม UFO Bahia กล่าวอ้าง รวมถึงที่เอ็ดดี้ เมเรเลสเขาบอกกล่าว ตั้งแต่การเผชิญหน้ากับ UFO จนได้ภาพถ่ายเซลฟี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก การถูกทหารคุกคาม การถูกสอบสวนจนบาดเจ็บสาหัส มันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเห็น กลุ่ม UFO บาเยียยังคงดำเนินกิจกรรมอยู่ ไม่ได้เลิกเพราะถูกคุกคาม และหนังสือของเอ็ดดี้ก็ถูกระบุว่ามันเป็นวรรณกรรมเยาวชนสำหรับเด็ก เป็นเรื่องแต่ง เป็นตำนานและนิทาน ไปจนถึงเรื่องเล่าสำหรับเด็กๆ ใช่ครับ ทั้งหมดคือการโปรโมทขายหนังสือของเอ็ดดี้ เมเรเลสนั่นเองแหละครับ และตั้งแต่ปี 2016 ถึงปี 2024 เขาก็ยังพยายามขายหนังสือของเขาอยู่เป็นระยะ ไม่ได้ถูกคุกคามจนต้องหายตัวไปแต่อย่างใด ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงไม่โพสต์ขายหนังสือทุกวันล่ะ ก็ถ้าดูจากอายุของเขาแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะไม่โพสต์ไปเรื่อยๆนะครับ อายุมากก็เป็นแบบนี้แหละ ก็แค่นิยายหลอกเด็ก หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่สำหรับวันนี้ สวัส ดี